สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับสดๆครับตอนนี้เราอยู่ที่นะครับ ตลาดฉลองกรุงนะครับ สามสิบเก้าก้าง ข้างปั๊มนี่ครับ คันเทคนะครับ มาเลยครับหมองเกา นะครับ นี่ข้างปลากล้วยนี่แหละครับ มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับจังน้อยยี่ได้อีไลยี่ได้เช็คเสียงเช็ค sound แล้วครับ นี่วันนี้เรามีเสื้อนะครับ คายอ้อเสื้อรัตนาพรแบนนะครับ แล้วก็ตัวหนัง นะครับ สามารถซื้อได้วันนี้เลย นะครับ
บ่มีเลยจ้ะบ่ได้
ครับ
เอาพ่อให้นี่ก็ได้จ้ะอยากได้แบงค์พัน
โอ้เรียกก็ไม่หน่อยก็ได้ ไม่หน่อยอยื่นนั่นแหละครับ
เดี๋ยวแม่หน่อยย่างไปได้เดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่มือนี้สต็อกแน่นๆเลยครับ เสื้ออุ๋งอิง เสื้อคายอ้อ แล้วก็ตัวหนัง นะครับ โอ้พ่อโจก็มาแล้ว พระเอกมาแล้วคนน่ะ เออเนี่ย
เอิ้นเอิ้นเลาไปใส่ชุดทหารไปตำกกล้วย
เออเออเอาไหม เอาไหม
โบของพ่อเรา ของพ่อเราลูก
พ่อ
พ่อคะ
เขาจะเอาให้ล่ะ
แต่เรียตูนแท้ แม่นพ่อเราไปซื้อตุ๊กตาให้ลูกเรา
กันเลย ถ่ายรูปให้แล้วเนี่ย
ใช่ขอถ่ายรูปซื้อๆ
ได้ค่ะ
<laughs>
เบิ้งเบิ้งแม่จะบอกให้ฟัง เรามีแบงค์ร้อย เรามีแบงค์ร้อยแล้วเราบอกว่าอีกมักแบงค์เขาแล้วเราก็เลยขอแลกแบงค์เขา
โอ้
เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วย
ครับ
พ่อถ่ายรูปบ่
กำลังใจจากลูก อืม
มาแล้วพ่อมาเบิ่งอ่ะ
มา อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกันพ่อ
พ่อไปยืนข้างๆเราดีใจไรเรามีแบงค์ร้อยมา
เราดีใจ ครับ
สิบแบงค์แต่เราบอกว่าอีกมักแบงค์เขา
เบิ่งเบิ่งนานแล้วครับน้ำตาไหลแล้วเออให้แล้ว
เราก็เลยไปเปลี่ยนเอาแบงค์เขา
มีสติกเกอร์บ่ให้เรา
เราป่วยมาเป็นยี่สิบปี แล้วบ่คิดว่าขาเราจะหาย
พ่อ พ่อ อย่าเฝ้าไปจ้า
มีแบงค์ร้อยมาแม่อยากได้อันเว้าอีกมักแบงค์เทาแม่
อ๋ออยู่น้ำกันก่อนพ่อสิไปไหนอยู่นี่ก่อน เล่นน้ำกันก่อนพ่อ อะไรเนี่ย
หันหลังหันหลังโทรศัพท์เออเป็นนี่ติดเลยนี่
ให้ยีหลาติดให้ อ๋อบ้านพ่ออยู่อุดรอันนี้ก็ถ้าพ่อคนอุดรหน้าตาดีพ่อ
เออเบ้ยเตะเข้าโกเจ้าของ
อย่าว่าแต่คนอุดรค่ะคนศรีสะเกษกันหน้าตาดีคือกันค่ะ
<laughs> เออ
มาพ่อมันเล่นน้ำกันสักก่อนนี่ พ่อจะเปล่า
แล้วแค่อะไรเกือบดึงเจ้าของกลับขึ้นมาบ่ได้
อยู่น้ำพ่อเอกอะไรพ่อ
<laughs> ให้เลยเมื่อกี้ <laughs> แล้วดีใจอะไร สวัสดีครับโอ้ยปูเดือนไทยสวัสดีครับสวัสดีครับ สอสองซอละสองซอสองซอด <laughs> อะไร โอ้โห
ฉลาดปะ
สลัดสุดยอด
หนึ่ง เรียบร้อย เส้นหลอด อลิส นี่คล้ายอ่อแล้วสิปัญชากับเสือองค์หญิง ปะทะกันเลยสิ พี่หวาน ปะทะกันเลยเหรออย่าเปิดซึกมันบอ
<laughs>
อุ้งอิงกับไปรักเสืออีพ่อมาขายใจของเฮา
จะเปิดซึกกับอุ้งหญิงเหม็นบอเดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวเปิดซื้อให้บ่ยาก คนนู้นจะอยู่ฟังไหน
เออพ่อก็อยู่สองฟังกันละ
บอให้เลือกฟังเดียว
ฟังเดียวบ่ได้เพราะว่าค่ายอ้อลงทุนคนละเท่าใดลูกอีตาตอบกัน
ลาเบิดจักลานเสียช้างบอสิเข้าข้างลาบอ
เออ ลาบ่จักล้าน เออ
หืม
ขายเสียได้ตัวละห้าบาทเนี่ย
หาลาถามเนี่ยพ่อ
กำไร กำไรตัวละห้าบาทเนี่ยหัก
พ่อจะเข้าข้างผู้ใดพ่อออกมา
<laughs>
หนึ่งสอง เรียบร้อย
พี่น้องก็อีสนับสนุนเบิดนั่นล่ะลูก
หมอกับเบิ่งที่หลัดตั้งตั้งอันนั้นพูดว่ามันมันแบบคือสิตั้งกองทัพกันนี่จังได๋
มีตัวหนังพร้อมมื้อนี้
มันสร้างดอกเสือลาให้ดีกว่า ฝากเอาไว้ในกายเธอ น้ำมือเริ่มสิเป็นบ้าแล้วล่ะเนี่ย
<laughs> หากก็รู้ติลูก
กินแล้ว
โอ้มื้อนี้อากาศดีเลยท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ มาเลยครับมื้อนี้
เอาตะกร้าเข้าไปใส่
มื้อนี้ต้องได้เบิ่งทะเลดาว เสื้อพร้อมลายเซ็นนะครับ เสื้อปิดฤดูกาลนะครับคอลเลกชันใหม่คอลเลกชันใหม่โอ้ยลิ้นพลันกลัน
ปิดวงจ้าตัวหนึ่งใส่กลางวันเต้นรถแห่อีกตัวหนึ่งใส่เต้นหมอลำยังไม่แหลง
อืม
support ทัวร์แม่ๆเลย
จักสี
มีสองสีสองลาย
ครับ สีอันนี้โทนฟ้าม่วง อันนี้โทนชมพู โอรสบานเย็น
ลาว่าล่ะซึ่งเกงโตไงบ่ คือขาลามันสั่น
มันเป็นกางเกงสไตล์นางเงือกลูก
เออ
ใส่แล้วมันจะไม่เห็นเท้ามันจะเป็นแบบคลีบนางเงือก
อืม
อันนี้ใส่ส่วนสูงเลยด้วยเนี่ย
ให้สูงแล้วมัน
<laughs> โอ้ย ปวดหัว น้ำศิลปิน ดารา
แจ้งจางปาง ปิดวงไปบ่จ้า
สวัสดีครับ โอ้อาลิสเครื่องบินมาแล้วป๊าดใกล้ๆเลย
เออพ่อล่ะบอกให้ไปแล่ตามโกกล้วยยังมา
โดนไง ไปเปลี่ยนชุดทหารที่ล่ะ <laughs>
เจ็บเท้าเหรอ
เออ ต้องวิ่งแล่นต่ำด้วยก็คือ
แล่นตามมาเจอเขียวลาหากินแน่หลอกไปก็ได้อยู่ตั้งแต่เลย
<laughs> พ่อพ่อเอาแควลาเนี่ยเอาแควลาเนี่ย หากับบ่ยากหรอกลูกมีตัวตัวอย่างอยู่เห็นว่านี่ <laughs> ถ้าเล่นต่ำกอกล้วยเลยเป็นแบบนี้
บ่เอาดอกละบ่เสี่ยงเอาชีวิตหลับไป ลาขอ อยู่แบบมีแถวครบจ้ะ
<laughs>
พี่ไปกินน้ำก็ไม่บอก เดินกลับมาแล้ว ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยค่ะ
โถพกโฟลิงวะหรือได้ครับได้ครับ พี่หมอนจ๋า ฝากหน่อยจ้า
แม่งาม
ไอ้ห้อยในสมัยเด็กๆผมนึกถึงไอ้เนี่ย
ธรรมก๊อต
ชอบธรรมก๊อต
อืม
เลี้ยงธรรมก๊อตเลย
อ่ะเดี๋ยวรอเซ็นเสื้อ
สวัสดีครับ
เห็นเราแบบแบบเราย่างไป
ผู้ใดพี่โจบ่
เราลงรถแม่รถ
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
เราย่าง
ได้ครับมีท้ายรูปให้แล้วเนี่ย
เออเหมือน
ขอบคุณครับ เอามาเที่ยวกันหลายๆครับมือแรงครับนี่มาทางนี้ก็จะเป็นเสือคายอ้อทางนี้ก็จะเป็นเสือรัตนาพรแบนตรงนี้ก็จะเป็นหม่องขายตัวนะครับแล้วก็มีตัวหนังพร้อม มาเสิร์ฟให้พี่น้องเลยนะครับทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่มีความสุขนะครับ สวัสดีครับแม่ทัพ สวัสดีแม่ทัพ บอกว่าให้ทายเนี่ยโอ้ยศิลปินยังได้ สวัสดีครับ โอ้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวบอสโจกำลังเอามาครับ ครับเดี๋ยวเอามานี่ละ ครับได้ครับได้ครับ เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ